แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เออสดีเพื่อนชาวกีฬาแม่ทุกคนนะผมวันนี้นะก็พบกับคลิปแนะนำ CookieTips กันนะผมก็ใน CookieTips EP นี้เนี่ยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง ID ใหม่ แล้วก็เรื่องของกิจกรรมเชิญเพื่อนของคุกกี้รสกาแฟกันนะครับผมโอเคก็ต้องพูดเรื่องของการสร้าง ID กันก่อนเนาะโอเคก็อย่างที่ทุกคนทราบกันว่าในการทำกิจกรรมของคุกกี้รสกาแฟเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ ID ใหม่หรือ ID ของผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นนานมากกว่า 30 วันขึ้นไปนะผมถึงจะสามารถทำกิจกรรมนี้ได้เนาะซึ่งแน่นอนว่าการหา ID พวกนั้นที่เป็นคนเล่นจริงๆ มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะผมเราก็จะเน้นในเรื่องของการสร้าง ID ใหม่มากกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องของวิธีการสร้าง ID ใหม่กันนะผมอย่างแรกก็คือจะเป็นในเรื่องของการใช้อุปกรณ์อื่นนะผมอุปกรณ์อื่นก็เช่นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะผมที่เป็นอุปกรณ์อื่นๆ ที่ไม่ใช่เครื่องที่เราเล่นอยู่อะก็อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธี basic นะผมที่หลายคนก็น่าจะทราบกัน แต่ว่าหลายคนก็จะติดปัญหาในเรื่องของการที่มีอุปกรณ์หรือมี device แค่เครื่องเดียว เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของวิธีที่ 2 ที่ก็จะเป็นวิธีที่อาจจะมีความเสี่ยงต่ออุปกรณ์นิดนึงนะผมเพราะว่าเราจะใช้ในเรื่องของการโคลนแอปนั่นเองนะผมการโคลนแอปเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแบบนะ อย่างอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมอะใช้เป็นโทรศัพท์รุ่น Samsung ซึ่งมันจะมีเรื่องของระบบโฟลเดอร์ปลอดภัยอยู่ ซึ่งผมก็ใช้ไอ้ตัวนั้นแหละโคลนแอปนะผมในตัวเครื่องของมันเอง แล้วก็ถ้าใครไม่มีอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้เป็นตัวของแอปต่างๆ ที่สามารถโหลดได้จากตัว Google Play Store นะผมอ่ะก็เรื่องแอปเนี่ยผมจะไม่ขอลงรายละเอียดลึกละกัน ก็ไปหาโหลดหาใช้กันเอาเองจะดีกว่านะผมแอปบางแอปเนี่ยอาจจะมีเรื่องของไวรัส หรือความอันตรายอะไรเงี้ยผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยสนับสนุนมาก อันนี้คือผมอาจจะให้เป็นวิธีสุดท้ายมากกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างส่งผลเสียกับโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าหนึ่งเลยคือหนักเครื่องอ่ะหนักเครื่องกว่าเดิม แล้วก็ 2 อย่างที่บอกจะมีเรื่องของไวรัสแอปอะไรเงี้ยนะผมซึ่งวิธีการก็จะเหมือนเดิมก็คือไปโหลดแอปพวกนั้นมาแล้วพอลงแอปอะไรเรียบร้อยเข้าเกมมันก็จะขึ้นมาเป็น ID ใหม่นะผมซึ่ง ID ใหม่เนี่ยตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยมันจะให้เล่น Challenge Cookie ทั้งหมด4 Challenge นะผมก็จะมี Challenge ของตัวกล้าหาญ Challenge ตัวฮีโร่เลมอนแล้วก็แสงจันทร์พอเราเคลียร์ Challenge 4 Challenge เล่นครบแล้วเนี่ยเกมมันก็จะปลดล็อกอะไรต่างๆ ระบบต่างๆ มาให้เราเล่นเหมือน ID ปกติและวิธีที่จะผูก ID เนี่ยก็เข้าไปที่ฟันเฟืองตั้งค่า แล้วก็กด Login Google Play แล้วก็เชื่อมกับบัญชีของบัญชี Gmail ของตัวเรานะผมอันในการล็อกอินเนี่ยการล็อกอิน DevPay ไม่เกี่ยวนะผมถ้าอยากผูกบัญชีให้ตัว ID ยังอยู่เนี่ยต้องล็อกอิน Google Play นะ การเชื่อม DevPay เนี่ยมันไม่ได้เซฟตัว ID เราทิ้งไว้นะผมดังนั้นก็ดูให้ดีนะว่าล็อกอินอะไรไว้นะผมโอเค ก็ถ้าใครไม่กะว่าจะเก็บไว้อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องล็อกอินก็ได้นะผมโอเค ทีนี้หลังจากที่เราพูดถึงเรื่องการสร้าง ID ไปแล้วเนี่ยเราก็มาพูดในเรื่องของตัวกิจกรรมที่ทุกคนน่าจะมีปัญหากันก็คือการเชิญเพื่อนเพื่อรับคุกกี้รสกาแฟนะครับผมในการเชิญเพื่อนเพื่อรับคุกกี้รสกาแฟเนี่ยในการเปิดมาตอนแรกเลยเนี่ยเรา ID เรามันจะมีทางเลือกอยู่หลักๆ 2 ทางนะผมคือเป็น ID ที่ไว้ใช้เป็น ID host ก็คือ ID ที่รับรางวัลนะผมกับ ID ที่เป็นตัวช่วยในการทำ quest เพื่อให้ ID host รับรางวัลก็คือเป็น ID ตัวช่วย ทีเนี้ย ID ตัวช่วยเนี่ยเราจะหาได้จากไหนก็อย่างที่บอก ID ตัวช่วยเนี่ยเราจะได้จากการที่ไปทำ ID ใหม่หรือ ID ที่ไม่ได้เล่นมา 30 วันอย่างต่ำนะผมก็วิธีการทำกิจกรรมง่ายๆนะผมเข้าไปที่กดรับ Gold Point เนาะแล้วก็เข้าไปที่มันจะเป็นเหมือนเป็นเงาคุกกี้แล้วก็มีกดรูปบวกถูกไหม วิธีก็ง่ายๆนะผมกดเข้าไปที่ตัวคุกกี้ตัวนั้นเนาะแล้วมันก็จะมีโค้ดเด้งขึ้นมานะผมเนี่ยซึ่งโค้ดเนี้ยมันจะมีอายุอยู่ได้แค่ 15 นาทีนะผมพอหมด 15 นาทีปุ๊บไปเนี่ยไอตัวโค้ดเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นโค้ดอื่นไปแทนนะผมก็ในการเชิญเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกโค้ดเนี่ยมันมีหมดอายุได้นะผมมันอยู่ได้แค่ 15 นาทีเนาะพอเราแชร์โค้ดไปแล้วเนี่ยเพื่อนก็ต้องกดตัวของปุ่มด้านขวาล่างนะผมมันจะมีปุ่มใส่โค้ดอยู่พอใส่ปุ๊บเนี่ยตัวเพื่อนเรามันก็จะเด้งเข้ามาหน้า ID host นะผมเราสามารถทำ ID ที่เอามารับเป็น ID ที่ช่วยใน host นั้นได้เนี่ยได้สูงสุดที่ 10 ID นะผมหลังจากที่เรากรอกโค้ดอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่ามันประมาณไหนนะผมมันก็จะมีเหมือนเป็นรูปขึ้นมาตรง ID host มันก็จะมีบอกว่าใครเป็นคนกรอกโค้ดให้เราบ้างอะไรเงี้ยอะหลังจากที่เราใส่โค้ดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยทีเนี้ยวิธีการที่จะได้รับตัวรางวัลเนี่ยก็จะมีวิธีหลักๆแค่วิธีเดียวเลยนะผมก็คือตัว ID ที่เป็น ID ที่กรอกโค้ดเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดหีบทองนะผมเพื่อที่ให้ ID host เนี่ยได้รับตัวของ Gold Point เนาะซึ่งหลังจากที่เราเปิดหีบทองเนี่ยเราก็มากดที่ตัวรวบรวม Gold Point ตรงนี้นะผมพอ ID host ได้รับ Gold Point เนี่ยเราก็จะเอาตัว Gold Point เนี่ยเอามาเปิดเป็นรางวัลในหีบนะผมซึ่งรางวัลเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุกกี้รสกาแฟนะมันมีคุกกี้รสกาแฟสัตว์เลี้ยงของมันแล้วก็มีพวก Legendary แล้วก็พวกรางวัลยิบย่อยไปอีกนะผมก็รวมๆทั้งหมดเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 60 รางวัลก็ต้องเปิดทั้งหมด 60 หีบเนาะซึ่ง 1 หีบเนี่ยมันจะเท่ากับ1 Gold Point นะครับผมแต่ว่าในการเปิดรางวัลเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยมันใช้แค่ 3 หีบนะผมช่วง 5 หีบแรกมั้งมันใช้แค่ 3 หีบนะผมแต่พอเข้าไปช่วงประมาณช่วงหลังหีบที่ 5 เป็นต้นไปเนี่ยมันจะเริ่มใช้5 point แล้วโดยเฉลี่ยผมมันจะเปิดหีบทองได้สูงสุดที่วันละ 8-9 หีบก็ถ้าไม่มีเพื่อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเปิดได้ 8 หีบกันนะผมก็80 point ก็ได้ประมาณเปิดได้ประมาณ 16 หีบพอดีนะผม16 หีบก็เท่ากับว่าถ้าจะเปิดรางวัลให้ครบเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเฉลี่ยอย่างต่ำๆก็ 4 วันนะผมต้องใช้เวลา 4 วันในการเปิดนะถ้าแบบใช้ 10 ID แล้วก็ลุมเปิดอะถ้ายิ่งใช้ ID น้อยก็ยิ่งใช้เวลาเยอะเนาะสำหรับตัวกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการรับคุกกี้รสกาแฟเนาะคือถ้าหาก็คือหามาสะสมนั่นแหละมันจะมีวิธีหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 วิธีนะตอนนี้นะก็คือ ทำ ID ใหม่เอามาเชิญ ซึ่งวิธีการทำ ID ใหม่ผมก็บอกไปแล้วว่าทำยังไงนะผมกับวิธีที่ 2 ก็คือหา ID ใหม่ที่เป็นคนเล่นจริงๆอ่ะเอามาเชิญนะผมซึ่งวิธีนี้น่าจะยากที่สุดแล้วกับอีกวิธีที่ 3 เป็นวิธีใช้ตัวของพลังบัตรเครดิตนะผมก็คือหาคนจ้างทำนะผมซึ่งวิธีนี้เอาจริงๆผมเห็นหลายคนทำนะแล้วก็ค่อนข้างเร็วแล้วก็สะดวกด้วยข้อดีคือไม่ต้องเสียเวลาเยอะเพราะว่าเราจ้างคนอื่นทำไงเราไม่ต้องเสียเวลานะผมแต่ข้อเสียคือเราต้องเสียตังค์ <laughs> ถ้ามีเวลาจริงๆก็ทำเองจะดีกว่าแต่ก็ต้องดูอีกทีเพราะว่ามือถือของบางคนหรือบางคนอาจจะไม่ได้สะดวกไงเพราะคิดว่าตัวน้องกาแฟผมคิดว่าน้องคงไม่กลับมาอีกแล้วนะถ้าหลังจากหมดกิจกรรมนี้ไปมันก็เหมือนกับ special ตัวที่ผ่านๆมาที่มาปุ๊บก็ไม่เคยกลับมาอีกเลยนะดังนั้นค่อนข้างที่จะถ้าใครจะหาเก็บไว้อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันเป็น memorial ที่ดีนะผมสำหรับตัวน้องกาแฟเนาะนอกจากการเชิญเพื่อนก็จะมี mission เปิดหีบทองที่หลายคนอาจจะชอบถามผมว่า มันติดตรงเนี้ยทำยังไงดีนะผมก็หลายคนจะชอบถามผมว่ารับส่งหัวใจยังไงก่อนอื่นเลยเราต้องมีเพื่อนใน ID นะผมหรือไปสมัครกิลด์เกมมันก็จะมี add เพื่อนของในกิลด์ให้อัตโนมัติอยู่แล้วเราก็กดมาที่ตัวมอบของขวัญนะผมแล้วก็กดไปที่ส่งหัวใจเนาะพอกดส่งหัวใจแล้วเนี่ยเราก็กดส่งหัวใจครั้งเดียวไปเลยจบๆนะผมหลังจากนั้นก็ถือว่าเสร็จสิ้น quest แล้วนะเนี่ยผมเห็นหลายคนน่าจะติดไอตัว quest ตัวไหนอะ quest ที่มันเป็นจิ๊กซอว์อะตัวนี้นะผมเนี่ยไอ quest ที่18อะที่มันให้เชิญที่มันให้ส่งหัวใจให้เพื่อนก็คือตัวนี้นะผมเพราะถือว่ามาชี้จุดให้ละกันก็ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถถามได้นะผมคลิปนี้ก็จะสั้นๆนิดนึงนะเพราะว่าจะเป็นเหมือน CookieTips แล้วก็มาพูดในเรื่องของรายละเอียดเกมนะผมก็อย่างที่เห็นว่าผมก็สมัคร ID ใหม่มานะผมเพื่อมาทำกิจกรรมนี้โดยเฉพาะเลยแต่ว่าผมก็ลบ ID ใหม่ๆอะไรเงี้ยไปเกือบหมดแล้วแหละเหลือ ID นี้ ID เดียวนะผมที่ผมเหลือเก็บไว้อยู่เพราะผมกะว่าอาจจะเก็บไว้เล่นอะไรเงี้ยก็ต้องดูอีกทีนึงอ่ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามไว้ได้ละกันก็ถ้าผมตอบได้ก็จะตอบนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย